สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 13 มีนาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็นเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ มีลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่พึ่ง หึ่งเจ้าของเชลซีบินถกขายหลายแข้งดังเลยนะ โดยการนี้ทางด้านของเดอะซันสื่ออังกฤษเปิดเผยท็อดโบรีเจ้าของทีมเชลซีแอบบินไปที่ซาอุดิอาระเบียแบบเงียบๆนะฮะเพื่อจะเจรจาขายนักเตะหลายรายกับทางด้านของโปรลีกหลังที่ทางสิงห์บลูขาดทุนป่นปี้ในครั้งนี้ โดยเชลซีทีมดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเผยผลประกอบการล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนออกมาบอกว่าขาดทุนก่อนชำระภาษีมากกว่า 90 ล้านปอนด์หรือราว 4,050 ล้านบาท ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องใช้วิธีการขายนักเตะออกไปเพื่อจะแลกกับการรับทรัพย์เพื่อจะไม่ให้ละเมิดกฎการใช้จ่ายในครั้งนี้ จากสถานการณ์ดังกล่าวเดอะซันระบุเลยนะว่า 12 มีนาคมที่ผ่านมาโบลีเองนั้น นักธุรกิจชาวอเมริกันแอบเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบีย แบบเงียบๆเพื่อเจรจาขายสตาร์ดังหลายรายให้กับทีมในโปรลีก โดยเขาได้พบปะกับด้านของไมเคิล เอเมโรโนผู้อำนวยการฟุตบอลของโปรลีก ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการเทคนิคของทีมสิงห์บลูในครั้งนี้ โดยมีการเปิดเผยนะว่าทางโบลีต้องการเงินประมาณ 100 ล้านปอนด์นะฮะหรือราว 4,500 ล้านบาทเป็นการตอบแทน โดยเขามีแผนจะลดดาวเตะดังอย่างทางด้านของโรเมลู ลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียมที่ปัจจุบันเล่นให้กับทางด้านของโรม่าแบบยืมตัว และก็เกปา สบารากา นายทวารชาวสเปนิชที่ย้ายไปร่วมทีมกับทางด้านของเรอัล มาดริดแบบยืมตัวเช่นเดียวกันสำหรับทางลูกากูในวัย 30 ปียังคงเหลือสัญญากับทางด้านของเชลซี 2 ปี ภายใต้ค่าแรงสัปดาห์ละ 325,000 ปอนด์ หรือราว 14.6 ล้านบาท และมีค่ายืมสัญญา 37 ล้านปอนด์หรือราว 1,665 ล้านบาท ขณะที่อาริสบารากาวัย 29 ปี ที่เหลือสัญญากับสโมสรอีก 12 เดือน ภายใต้ค่าแรงสัปดาห์ละ 180,000 ปอนด์หรือราว 8.1 ล้านบาทในขณะนี้ นอกจากนี้เชื่อได้เลยว่าสิงห์บลูพร้อมจะขายคอนเนอร์การ์เกอร์ด้วยนะฮะ เนื่องจากว่ามิดฟิลด์วัย 30 ปีรายนี้เหลือสัญญาในช่วงซีซั่นหน้า และก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติม ตลอดจนอามาโด โบรยาที่ย้ายไปเล่นกับทางด้านของฟูแล่มแบบยืมตัว เมื่อช่วงเดือนมกราคม ภายใต้ค่ายืมตัว 750,000 ปอนด์หรือราว 33.7 ล้านบาท เทโวชารวา และก็มาร์ค กูกูเรยา ในก่อนหน้านี้เชลซีนะผมก็ปล่อยนักเตะให้กับทางด้านของลีกซาอุดิอาระเบียออกไปหลายรายในช่วงซัมเมอร์ ทั้งเอ็นโกโรกองเต้ เอดูอาร์แมนจีและก็คาริดูคูริบาลีในขณะนี้นั่นเองนะ อะไรยังไงเชลซี 3 นิวคาสเซิล 2 เก็บตกหลังเกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดสิงห์น้ำเงินสานต่อสถิติข่มสาริกาดงไว้ต่อไป โดยกันที่รายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2023 แข่งกันวันจันทร์ที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาณ สนามแซมฟอร์ดบริดจ์ผลการแข่งขันเชลซีชนะนิวคาสเซิลไป 3-2 ในครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูประเด็นข่าวร้อนกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ 1 นะฮะ Back to Basic ถัดจากหมากเซอร์ไพรส์3เซนเตอร์แบ็กในเกมที่แล้ว ซึ่งก็ยังไม่อาจจะนำชัยชนะมาให้ได้ มาในเกมนี้มาริซิโอ โปเชติโนเปลี่ยนตัวผู้เล่น2รายเท่านั้น แต่ Back to Basic กลับคืนสู่ระบบ 4-2-3-1 ที่คุ้นเคยกันอีกครั้ง กัปตันทีมเบนซีเวลที่ชัดเจนว่าเมื่อหายเจ็บกลับมาแล้ว ฟอร์มยังคงไม่เข้าที่เข้าทาง กับทางด้านของรีวายโควิลกองหลังดาวรุ่งสารพัดประโยชน์หลุดจากทีมเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่เข้ามาก็คือบราฮิมสเตอร์ลิงลงที่ปีกซ้าย กับแบ็กที่ถูกลืมมาร์คคูกูเรยาลงที่แบ็กซ้าย นี่คือเกมที่ 13 เท่านั้นในช่วงซีซั่นนี้ของแบ็กชาวสเปนิชหัวฟู และเป็นการกลับลงตัวจริง หลังหายหน้าไปตั้งแต่ช่วงเกมแพ้เอเวอร์ตัน 0-2 เมื่อ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา หรือก็คือนี่คือนัดแรกของกูกูเรยาในปี 2024 นี้เลยก็ว่าได้ ต่อมาข้อที่ 2 เจ็บไปเจ็บมา เชลซี เวสลีย์ โฟฟาน่า โรมิโอ ลาเวีย คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู ริชเจมส์ เอสอาร์เบรสลีย์ โอกูชุกู รีวายโควิล เบนซีเบล เบอร์นัวเบดาซิล ส่วนในฝั่งนิวคาสเซิลก็จะมีคีรันทิปเปีย โซริตัน นิกโฟฟ แม็กทราเกช คารัมวิลสัน คีรันทิปเปีย ซันโดโจนารี และก็บรูอิชฮอล โดยเรียกว่าเจ็บนะฮะ 8-8 เท่ากันพอดีพอดี นี่คือรายชื่อนักเตะบาดเจ็บสะสมของทั้งเชลซีและก็นิวคาสเซิลในครั้งนี้ นี่ไม่รู้ว่ากว่าจะถึงเกมที่ 38 นัดสั่งลาซีซั่นทั้งมาริซิโอ โปเชติโนและเอ็ดดี้ฮาวจะมีฝ่ายไหนได้ใช้งานฟูลทีมตัวเลือกลูกทีมครบในครั้งนี้กันบ้างไหม ต่อมาก็จะเป็นเกมรุกลงล็อก โดยเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ควรจะถือว่าดีเกินคาดกับจังหวะซัดของโคพาเมอร์ที่ฝ่าวงล้อมแข้ง2แข้งนะฮะสองฝั่งหาประตู และเสี้ยววินาทีที่นิโคลัสแจ็กสันฉวยโอกาสที่ลูกพุ่งเข้าหาพอดิบพอดีตวัดเส้นเปลี่ยนทางลูกเข้าสู่ก้นตาข่าย โดยที่แม้จะเปลี่ยนองศาบอลไปไม่มากนะฮะแต่ก็มากพอจะทำให้มาร์ตินดูบราฟกาเสียจังหวะจนพุ่งไปไม่ถึงเชลซีนำไปก่อน 1-0 อย่างเร็วจีในช่วงเพียงแค่ 5 นาทีเศษๆเท่านั้น นี่คือประตูที่ 12 แล้วของกองหน้าเซเนกัลในช่วงซีซั่นนี้ เป็นประตูที่ 9 ในพรีเมียร์ลีกสำหรับเจ้าของค่าตัว 32 ล้านปอนด์จากทางด้านของบียาเรอัน และในครึ่งหลังขณะที่ทางด้านของสกอร์กลับมาเสมอกัน 1-1 อเล็กซานเดอร์ อิซักยังคงเสียบเสาจากโอกาสในการซัดตรงกรอบหนเดียวในครึ่งแรกนาทีที่ 13 และเกมคู่สูสีกับทางด้านของโคพาเมอร์ก็จัดจำให้อีกครั้งผ่านลูกเลี้ยงเลาะขึ้นไปส่องดาวด้วงซ้ายนะฮะเสียบเสาพอดิบพอดีนาทีที่ 57 ในครั้งนี้ โดยนี่คือลูกที่ 13 แล้วของดีจากอะคาเดมี่แมนเชสเตอร์ซิตี้และเป็นลูกที่ 11 ในพรีเมียร์ลีกของเจ้าหนูวัยเพียงแค่ 21 ปีในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น เข้าช่วง 15 นาทีท้ายสกอร์ทิ้งห่างไปเป็น 3-1 คอนเนอร์การาเกอร์ครองบอลได้หน้ากรอบเขตโทษแล้วโดนมิคาโรมูริกขโมยลูกขึ้นหน้าอย่างอุอาจแต่นั่นทำได้ดีนะฮะหนีกองหลังได้ทั้งเซตก่อนจะกระชากผ่านดูบาราฟกาไปส่องตาข่ายในภาพรวมอาจจะยังไม่ค่อยน่าแปลกหรือปลาบปลื้มสักเท่าไหร่นักแต่ในช่วงซีซั่นนี้มูริกเองก็มีสกอร์แล้ว 6 ตุงเป็นในเกมพรีเมียร์ลีก 4 ตุง 1 ก็คือเชลซีวันนี้เกมรุกเฉียบคมอย่างเห็นได้ชัดเจน 2 การที่ทางนิวคาสเซิลไม่มีนิกโป๊ปในประตูระดับพิเศษนี่เซฟลูกยากได้เป็นเรื่องปกติต้องใช้มาตินดูบราฟกาในประตูฝีมือดีแต่ไม่มีความพิเศษคืออีกข้อแตกต่างในครั้งนี้มองไปมองมาก็น่าดันบรลิสคาริอุสขึ้นมารับโอกาสในบางเกมแทนบ้างเหมือนกันในครั้งนี้นั่นอีกนะ ข้อต่อมาเว้นอยู่คนเดียวเกมรุกภาพรวมของเชลซีวันนี้ดีภาพมันก็มีบางคนที่ทำตัวเป็นข้อยกเว้นอยู่เสมอซึ่งวันนี้ก็คือบราฮิมสเตอร์ลิงในการตัดเกรดหลังจบเกมของเราสเตอร์ลิงเอาไปเพียงแค่4 เต็ม 10 พอเท่านั้นในครั้งนี้เช่นกันกับฟุตบอลลอนดอนให้ 5 เต็ม 10 หรือทางสื่อต่างประเทศก็ให้ 5 เต็ม 10 เช่นกันถามโปเชติโน่บางทีก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะต้องทำยังไงแล้วเมื่อสเตอร์ลิงคุมดีคุมร้ายเสียเหลือเกินวันไหนดีก็เอาซะกองหลังคู่แข่งน้ำตาตกในวันไหนร้ายอย่างวันนี้ก็เงียบฉี่เหมือนไม่ได้พกกับวิญญาณลงสนามไปด้วยในครั้งนี้ ขณะมีจังหวะแตะหลบดูบราฟก้าไปแล้วและเพื่อนๆเองก็รู้สึกว่าจะพา พาเมอร์วิ่งตีคู่รออยู่ข้างๆพี่แกเองก็ยังเลือกที่จะยิงเองและติดตัวคุมเส้นมันดื้อๆซะอย่างนั้นในครั้งนี้ ต่อมาข้อต่อมาศึกนี้สิงห์ข่มนะเชลซีลงสนามในเกมวันนี้ด้วยทางสถิติยอดเยี่ยมอาทิแพ้นัดเดียวจากเกมเหย้า 12 นัดหลังสุดชนะ 8 เสมอ 3 ไม่แพ้คารังในเกมพรีเมียร์ลีกเดือนมีนาคมตั้งแต่ปี 2001 คิดเป็นจำนวน 37 นัดเชลซีมีนิวคาสเซิลเป็นเสมือนขุมทรัพย์ให้ตักตวงแต้มโดยเฉพาะการเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่ผูกปีชนะได้ 9 จากทั้งหมด 10 ครั้งหลังสุดผลสุดท้ายที่ทางนิวคาสเซิลบุกชนะได้ที่นี่ต้องย้อนไปไกลถึง 2011 ที่ 2 ประตูจากทางด้านของปาปิสซิเซ่สยบสิงห์ลงสวยๆไป 2-0 แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ 2012 เชลซีชนะไป 2-0 2013 เชลซีชนะไป 3-0 2014 เชลซีชนะไป 2-0 2015 เชลซีชนะไป 5-1 2017 เชลซีชนะไป 3-1 2018 เชลซีชนะไป 2-1 2019 เชลซีชนะเป็น 0-0 2020 chelsea ชนะไป 2-0 2021 chelsea ชนะไป 1-0 และ 2022 เสมอกันไป 1-1 ดังนั้นผลสกอร์ในวันนี้ที่ออกมา 3-1 จึงไม่ถือเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากมายนัก เมื่อก็ยังคงมีอีกสถิตินะฮะชี้นะว่านิวคาสเซิลแย่มากๆเลยนะสำหรับเกมนอกบ้านในช่วงซีซั่นนี้ชนะแค่ 3 เท่านั้นจากทั้งหมด 13 เกมเยือน วันนี้คือเกมที่ 14 ในครั้งนี้นั่นเองนะ สรุปข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยนะ